ธรรมะทุกขั้นทุกตอน เออเว้าออกไปเทศออกไปเป็นกลางๆแล้วแต่ว่าไผสิจับเอาใส่ไผ บ่ได้เน้นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง นะฉะนั้น คือคำว่าควรน้อมเข้ามาสู่ตนก็คือว่าอันนี้เฮายังติดขัดอยู่อันนี้เฮายังบ่ทันอาจสามารถทำได้เนาะนี่ให้น้อมเข้ามาแบบนี้ บ่แม่นว่าโอ้ว่าให้กูหรือฟ้าวแก้ตัวบ่แม่นแบบนั้น เออ เอานำไปตัวใดตัวเองปกพร่องก็เอาตัวนั้นไปแก้ไขตัวเองตัว นั่นแหละโอ้อันนี้ นั่นบ่ซั่นเพิ่นสิว่าบ่โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิบ่ ธรรมทั้งหลาย <coughs> ควรน้อมเข้ามาสู่ตน เป็นสิ่งที่พึงรู้ได้เฉพาะตน แล้วก็แก้ไขตนเองนั่นแหละ ยังว่ามันยังไกลหลาย จังว่าโอ้ยไกลหลาย ฉะนั้นคำว่า เฮาบ่แม่นแต่ว่าคนหุงข้าว เฮาบ่แม่นแต่ว่าคนล้างจานแต่ว่าเฮาทำนาพร้อมคือจงภูมิใจว่าเจ้าของสามารถสร้าง สิ่งที่ เฮ็ดได้ยากคือการสร้างวัดนี่หมายถึงหน้าจากว่าสร้างวัด โดยเป็นต้นฉบับของตัวของเองนี่สร้างวัดเอออย่างอื่นคือการ เสียสละ เพิ่มเติมเข้าไปอีกคือการเสียสละแรงกายแรงใจทุกสิ่งทุกอย่างในการ ขวนขวาย ลดตนเอง สละความเห็นแก่ตัวออกในการหุงข้าว ล้างถ้วย เข้าใจว่าละบาดนี่ เข้าใจอยู่ดอกพวกเฮ็ดนั่นนะเข้าใจว่าล่ะ เออ บางพวกมันบ่เข้าใจดอก เป็นจังซั่น นี่คือ เฮาได้คลุกคลีกันอยู่แล้วแม่นบ่ ส่วนที่เฮาได้คลุกคลี มันได้เหนือกว่าที่บ่คลุกคลีเด้เขาว่าคลุกคลีก็บ่แม่นหยอกกันเด้ เออเหน็บธรรมะกันอยู่ตลอด นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่างที่พวกเฮา คือได้อธิบายสู่อันสู่อย่างนั่นล่ะไป เนาะยายลม ถ้าบ่เว้าก็บ่รู้เด้ ถ้าเว้าเขาว่า นั่นคือว่าจังซั่นซั่นก็ว่าอีกเด้เนาะ เออคือว่าถ้าเฮาบอก ปล่อยปละละเลยก็ปล่อยว่างเออบอกเฮาปล่อยว่างบัดเจ้าของกันบ่ปล่อยว่าเด้ถ้าบ่บอกก็บ่รู้เด้คือมันเหน็บเฮาเสยเด้มันจะเป็นจังซั่นเนาะ มันว่าฮิปโป เพิ่นได้บอกห้าปล่อยว่างให้เพิ่นว่าปล่อยว่างนะว่าเด้แล้วยังว่านั่นนี่อยู่ว่าเด้ถ้าบ่เว้ามันก็บ่รู้ยังว่าโอ้ย มันโง่คัก นี่เน้นละบาดนี้ เน้นบาดนี้ฮิปโป เข้าใจละไป ฆ่าดังๆเออมันต้องยอมรับเด้มันศูนย์เลยได้นี่ <laughs> <laughs> นั่นแหละ ฉะนั้น <coughs> ให้เข้าใจคำว่า เฮาบ่แม่นแค่ว่าหุงข้าว บ่แม่นแค่ว่าล้างถ้วยล้างชามให้คน เฮาเฮ็ดนาพร้อมนี่นาของเฮาคือแผ่นดินนี่แผ่นดิน พุทธภูมิแผ่นดินพุทธเจ้าเฮาเฮ็ดถวายบูชาธรรมพระพุทธเจ้า แล้วก็เฮาก็ลดตัวเองลงมาพร้อมทั้งๆที่เป็นพ้นเฮ็ดนาจนเจ้าของนาพร้อม แล้วก็ลดตัวเองสละความเห็นแก่ตัวออกมา แล้วก็มานี่ เฮ็ดเบิดทุกอย่างนี่แหละเพื่อ เพื่อหยังเอา เพื่อว่าอยากให้ผู้อื่นอยู่ดีมีสุขนั่นแหละและ ตัวนี้สิเป็นตัวยกจิตของเฮาให้สูงขึ้น คนอื่นอยู่ดีมีสุขแต่เขาก็มีอยู่มีกินแน่เขาก็ถึงได้ธรรมะแน่นั่นแหละเออ เขามาเอาผลประโยชน์จากเฮาแต่ว่าเฮากลับได้ประโยชน์ยิ่งกว่าเขาอีกสิบอกให้ มันหลายอย่าง ที่พวกเฮาบ่รู้อานิสงส์ของการเฮ็ดของการกระทำเหล่านี้เหล่านี้หางคนเขามาเอาแต่ผลเราไป แต่ว่าเฮ็ดกินเองบ่เป็น <coughs> นั่นแหละ บางคนก็สร้าง ทำลายตัวเองก็มี นะ เป็นจังซั่นความเห็นแก่ตัวยิ่งเห็นแก่ตัว ยิ่ง หาความเป็นคนบ่ได้เป็นจังซั่นเด้ พวกเฮา ที่ทำเบิดทำมาทั้งเบิดนี่เพราะว่าสิเป็นการทำหน้านี่การสร้างแผ่นดินนี่ การ ลดโตลงมาเพื่อสิรับใช้ลดสักกายทิฏฐิลดมานะทิฏฐิลด เบิดทุกอย่างก็เพื่อว่าสิบ่มีตัวตนนั่นเองแต่ในความบ่มีตัวตนของเฮาคือเฮาบ่ถือ นี่เป็นการสละหลายๆอย่าง มันก็คอยเนียนไปดับ มันสิคอยเนียนไปเองเอาไปมาเลยบ่ฮู้เมื่อเลยว่าเจ้าของเป็นคนเสียสละแบบใดเพราะว่าชินในการบ่ทวงบุญคุณจากการทำดี บ่ทวงมันชินเฮ็ดไปแบบสบายเกิด คือมันว่างเองโดยอัตโนมัติของมันนั่นแหละ เออ ในสักกายทิฏฐิ หรือว่าในความเห็นแก่โต ตั้งแต่กี้มีในการตำหนิผู้นั้นผู้นี้จังสันจังสี่บัดนี้เฮาก็ได้ยินได้ฟังดูเข้าดูเข้าแล้วก็มาเทียบตามความเป็นจริงมันก็ปล่อยออกจากความรู้สึกของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้เฮาบ่ได้เฮ็ดเอาหน้าเอาตาไหม แต่ว่าล่ะบ่ได้เฮ็ดเอาชื่อเอาเสียงเด้นี่เออ มันยังไกลอยู่ได้ไปสาเฮ็ดเอาหน้าเอาตาเฮ็ดเอาชื่อเอาเสียงเฮ็ดเอาย่องอ่ะ บ่แม่นยายเล็กเด้ ยายเล็กเฮ็ดเอามักย่องซื่อเด้ถ้ามื้อใดบ่ย่องก็เป็นอีกแบบนึงเด้นี่เน้นเน้นโตบ่คนละบาทนี่เออเน้นแหละ เป็นจังซี่ นั่นแหละ ถ้าบ่เว้าก็บ่รู้แหม เนาะ แม่นบ่ซั่น ขนาดเว้าอยู่จังยังบ่ทันได้รู้อยู่เด้นี่คิดว่านี่เนาะ ค่าแม่ ดังๆมันบ่เข้าไมค์ มันต้องบังคับเอาขนาดนี้จังใด <laughs> แต่อยากหัวเนาะ นั่นแหละ <coughs> ทำทุก แง่ทุกมุมงัดแงะออกมานี่ ล้วนแล้วตั้ง มีตั้งแต่สายตรงเลยเด้นี่ บอกอยากไปสวรรค์ให้นึกแนวใดคิดแนวใดทำความรู้สึกแนวใด อยากไปพรหม อยากเป็นพรหมจังซี่ให้คิดแนวใดจับภาพแนวใดจับอารมณ์แนวใดก็บอกเบิดอยากไปนิพพานว่าจังใดเหตุจังใดก็บอกเบิดเลยมีแต่แนวลัดสั่นเอาทั้งนั้น นะบ่ดักเอาตัวใจเลยดักเอาตัวบ่เกิดบ่ตายคือใจนี่บ่เกิดบ่ตายพวกนี้เป็นจังซี่อยู่ตลอดเออ แต่เฮายังยึดอยู่นี่ก็เที่ยวเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างซื่อๆเด้เดี๋ยวก็เข้าหมามั่งเออเขาก็เอิ้นหมาเห็นบ่ เออเดี๋ยวก็เข้าไก่เขาก็เอิ้นไก่ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าหวกเข้ากบเข้าปลาดุกปลาช่อนนี่เบิดนั่นแหละ จังว่ามันถอด ถอดออกให้เบิดทุกอย่างเลย ใส่วิธีลัดสั่น ไผที่ว่าบ่มีก็ยาเออ แต่ว่าเฮานั่นบ่ได้ลัดสั่นเฮาบุกมาพอแห้งแล้วหลายอย่างหลายแนวที่ผ่านมา แต่ว่าบัดนี้เออมันก็อยู่หม่องนี้นี่หว่าแต่ว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จได้โดยใจนะ เออก็คือบ่ดักเอาตัวใจมันโลด ก็คือคือตัวอย่างต่างๆนานาที่หลายๆองค์ที่เพิ่นบรรลุไปแล้วเขาเจ้าคือท่องบาปท่องกรรมมามากมายเขาเจ้าคือเป็นอรหันต์ใดเขาเจ้าก็มาดักเอาตัวใจนี่เอง สันตติอมาตย์นั่น ดักเอาตัวใจนี่ว่างตัวนี้เองนั่น ทุกคนก็ได้ยินได้ฟังมาหลายเทื่อแล้วบ่แม่นบ่ เออฆ่าคนมาพอใดแล้วเออทั้งไห้ห้องย่อยย่อยน้ำเมียน้อยตายทั้งเมาเหล้า เบิดทุกอย่างผิดเบิดบ่มีจักข้อเท่าจะเว้าเรื่องศีล เนาะ บัดฟังธรรมพุทธเจ้าสี่ข้อสี่ความเท่านั้นบรรลุอรหันต์เฉยนะ ว่าหาวิธีลัดสั่นกันยังว่า โจรองคุลิมานหรือสั่นอหิงสกะ เพิ่นก็คือบรรลุได้นะจังสี่แหละ โจรเคราแดงมื้อนี่เออนายจุลคาตมื้อนี่ นั่นแหละจังว่า เขาเจ้ามาจับเอาตัวดักใส่ใจนี่โลด <coughs> ทรงอารมณ์เป็นกุศลจังใดส่งไปส่งมามันหังรู้ดอกนา เลยกลายเป็นคนคิดดีโดยอัตโนมัติ ตั้งแต่กี้ได้บังคับเห็นบ่ บอกว่าอย่าผิดกันอย่าผิดกัน เนาะ เหตุเหตุขั้วน้ำกันกับผิดกันปังแป้งปังแป้งเห็นบ่ เออต่างคนต่างถือความเป็นใหญ่มาแต่ในบ้านแต่ว่ามันบ่ยอมไปเอาไว้บ้านนะมันเอามาใหญ่ในวัดอีกเห็นบ่ เออ <laughs> เป็นจังซั่น ทีนี้ก็ถือคัดถือเกาถือเคาะถือ หลายอย่างเออเท่าปานนี้แหละยังบ่ทันว่างอยู่ แม่นบ่ยายเล็ก <laughs> ทุกๆคน บ่ยอมกันเด้ บ่ยอมกันยังว่ามาละบ่แม่นมาเพิ่ม มาละละในความรู้สึกที่เคยยึดมั่นถือมั่น ถ้ามันได้กระสร้างแค่ได้ยินได้ฟัง ถ้าอยากให้มันเป็นของจริงของแท้ต้องมีความรู้สึก ขาดออกจากสิ่งที่ยึดอยู่ตรงนั้นตั้งหากล่ะเนี่ย การคิดตรงถูกต้องโดยหลักการและเหตุผลคิดได้ แต่ว่าความรู้สึกของเจ้าของมันคลายจริงบ่จางคลายจริงบ่ นันทิราคะนี่มันยังมีความเพลินเมามันในอารมณ์นี่เออทำละออกจากอารมณ์ตัวนั้นได้ นั่นแหละ จังสิเอาเป็นเครื่องมาวัดค่าของเจ้าของได้ วัดค่าวัดด้วยตัวเองบ่ต้องไปผู้ใดมาวัดดอก บ่ต้องมาผู้ใดทำนายดอกทำนายเจ้าของโลด ก็บอกไปดูแล้วตัวอารมณ์โสดาบันการใช้ชีวิตของโสดาบันความคิดของโสดาบัน ในราคะในโทสะในโมหะเป็นแบบใดก็บอก บอกซ้ำไปซ้ำมาอยู่ เห็นปะ นั่นแหละเนี่ยก็ คิดน้อมเข้ามาที่แบบนี้ นั่นแหละก็พึ่งทำนายด้วยเจ้าของเองนั่นแหละพึ่งมั่นใจด้วยเจ้าของเองนั่นแหละ พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าบ่ให้ภิกษุไปทำนายอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่พวกเธออย่าชอบประมาณในการบุคคลนะ ฉะนั้นจะไปหาทำนายผู้ใดเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ตัวเขาเองยังอีเหลือเคอะขะเข้าใจบ่ล่ะ เคยได้ยินได้ฟังบ่ล่ะแนวนี้พระคุณ ได้ยินหลายเทื่อเลยเนาะ คือว่าไปหาทำนายทายทักอันอันนี้บัดนี้ก็พระบางที่ก็พากันโม่เม่กันเอาเองเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ว่า จะเว้าได้เดี๋ยวสิสู้บ่ได้เป็นพระนั่นพระนี่ก็ว่าอีกเลยเนาะ <laughs> คิดเอาเองเด้นี่ <laughs> คิดเอาเองโอ้ ที่จริงคือบ่ต้องถือหยังเลยสบายดีมาอย่าลง แต่ยังคิดฮอดพญาจุ้ยอยู่บ่
ตอนนี้บ่คิดฮอด
ฮะ
ตอนนี้บ่คิดฮอด
บ่คิดฮอดแล้วมันเห็นกันอยู่ <laughs> บ่คิดฮอดแล้ว เออลองมาเห็นกันเบิ่งดูเนาะ
แม่นี่บ่เห็นก็บ่คิดฮอด
<laughs> นั่นแหละผู้ใดปรารถนาบ่อยากเกิดอีกคงพยายามทำความรู้สึก ให้ว่าง จากสิ่งที่มีอยู่ คำว่าว่าง ในความหมาย ของพระนิพพานในความหมาย ของพุทธศาสนาแท้จริงคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเบิด ในโลกนี่มีเบิดทุกอย่างแต่ไม่มีในความรู้สึก ที่เราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ไม่มีในความรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา ถ้าบ่เป็นของเราก็บ่เป็นของเขานั่นแหละเออเว้าอันเดียวก็กินขาดเบิดนั่นแหละ เออ นั่นแหละถ้าเว้าจังซี่ คือยังมันก็เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> ยายศิลป์เข้าใจว่าพระเอก
เข้าใจอยู่ครับ
เออดีเห็นบ่เสียงดัง ของแท้ แต่ว่าบ่รู้เรื่องเด้ เออออกจากนี้ไปกับศูนย์ใส่กันกับเมีย <laughs> แม่นบ่ล่ะ <laughs> นะครับเข้าใจอยู่ แต่ว่าความรู้สึกยังบ่ทันได้จางคลายยังบ่ทันได้สามารถละวางออกได้เนาะ ซึ่งเล็กก็สร้างตัวความรู้สึกนี่แหละตัวใจ คนเว้าเสียดสีกันเว้ากระแทกแดกดันกันแม่นสีเว้าคือหวานก็ตามความรู้สึกมัน ตัวบ่ได้น่า แม่นว่าจะเล็ก เออ เอ้ยจังซั่นนะแง่แง่เนี่ยเพราะว่าเราเป็นดูๆเลยครับเราก็หาเว้าใส่ทมูเด้ เนาะ แถลงเลยแต่แต่คนย่องเจ้าของ ที่ย่องเอาหยัง <laughs> นั่นแหละลาออกเบิดที่จริงบ่มีหยังหนา ตายเบิดอยู่นี่ <laughs> สิไปถือมันหนักเฮ็ดหยัง ถือไปเกิดใหม่เด้รู้จักบ่ล่ะถือแล้วไปเกิดใหม่ มันสิรู้มากปานใดก็สร้าง แต่ยังมายืนยันตัดสินว่า บ่มีไผทอกู เออยังไปยืนยันยังไปตัดสินผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เอาเหตุผลของเจ้าของเป็นใหญ่คมอยู่หั่น รู้แจ้งถึงพระนิพพานก็ตามถ้าบ่ว่างเกิดคือเก่า ดีบ่ดี ไปประมาทผู้เพิ่นนั่นว่าง คือไปประมาทโสดาสกิทาคาก็ตาม แต่ของได้ลงซ้ำก็มีเพราะว่าความบ่ว่างนั่นเอง เออ คำว่าว่าง ในพุทธศาสนานี่บ่ได้แปลว่าบ่มีเด้ เออบ่ได้คือทางโลกเลยทางโลกเขาบอกว่าบ่มีก็คือบ่มีวัตถุนั่นบ่มีวัตถุนี่บ่มีเงิน บ่มีงัวบ่มีควาย เห็นบ่ แต่คำว่าบ่มี ในผู้เพิ่นรู้แล้วนี่นี่ผู้รู้แล้วนี่ คือมันบ่มีในความรู้สึก ที่ว่ามันเป็นหยังของเพิ่นจักอย่างเลยบ่มีเลย แม่นสิมากระทบกับอันนั้นก็สร้างบ่มีความรู้สึกเข้าไป บ่ปรุงแต่งอีก เรียกว่าบ่มีเหตุถ้าบ่มีเหตุมันจะเอาผลมาจากไสวะ สูงผลว่าบาดนี่เนาะ เข้าใจว่าไงคุณ ถ้าบ่มีเหตุก็บ่มีผลเด้เออ ถ้ามีเหตุก็มีผล ตาสัมผัสปึ๊บ บ่ต้องคิดแน่จบแล้วเหตุผลสิมาจากไส เออ ฟังเรื่องเล่าเป็นตาสั่งนั่นบ่ปึ๊บเขาด่าสันดานหมาเอ้ยจังซั่นเสย จบแล้วเข้าใจบ่ จบแล้ว นั่นแหละ ถ้าพวกเจ้าบ่ไปสร้างเหตุ ปรุงแต่งไปแน่นว่าถ้าปรุงแต่งนั่นแหละมันมีผลผลมันคือ เออ เฮ็ดหยังหนักกับบานแมงว่าได้บ่ <laughs> นั่นแหละผลเป็นแล้วเป็นผลแล้วบัดนี้ นั่นแหละเหตุมรรคและผล เป็นสั้นเพิ่นจะบอกว่าให้ดับเหตุ เออ ดับเหตุตาดับเหตุหูจมูกลิ้นกายดับเหตุใจ อย่าปรุงแต่งจักอย่างเลยในการ ได้ยินได้ฟังได้ดมกลิ่นลิ้มรส สัมผัสกระทบกระทั่งหยังก็แล้วแต่ ว่างเบิดนี่มันบ่สะเทือนเข้าในใจดอกมันสะเทือนกายอยู่ซื่อแต่ว่าใจบ่สะเทือน คือหนาวนั่นแหละ ถ้ามันบ่หนาวในใจกายก็บ่หนาวเด้ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ตัวได้เลยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่แหม แม่นบ่ล่ะ เออ มันนี่ใส่สุดยานอวกาศนี่ยังมาเบิ่งมันคือสิตายอยู่หนาวโอ้ย เดี๋ยวไปฮะ กวนลงมาจาก พระจันทร์ <laughs> คือคือเบิ่งนะ <laughs> มันหนาวอีหยังกระดอก จังซั่นแหละนี่เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่นะถ้า บ่ถือบ่มีความหยุดเข้าในความรู้สึกในใจในใจมันก็แค่สัมผัสกายเย็นพอดีรู้จักบ่ล่ะ นั่นแหละเฮ็ดให้เบิ่ง บ่เว้าซื่อๆเด้นี่เฮ็ดให้เบิ่งพร้อม นั่นแหละ นี่คือธรรมต้องจริงจริงหมดทุกอย่างจริงนอกจริงใน เป็นลักษณะนี้ เอาละพอเมื่อ ไผไอ